อบ ในหม้อไร้น้ำมันนะคะ ทุกคนนี่นะคะทำ เมนู น้ำตกหมูนะ
เจ้าไง
มามา
พูดรักแค่นั้นแหละ
เบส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 เดี๋ยวเข้ากล้อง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 ด้วย
โชคดีโชคดีโชคดี
โชคดี
โชคดีจ้า
โล
โอ้ยดีใจวันนี้เป็นวันที่แบบดีมา
วันนี้อุ้ยพอดีเนาะเป็นวันสำคัญพอดีเนาะ
กใช่
ใช่
ที่เราชาวไทยได้มาเจอกันเนอะ
ยินดี
ตายละ
เออ
ที่ได้รู้จักนะคะพี่
ดีใจดีใจ
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่
มน จ้า
จ้า
ะ ทุกคนค่ะ
ยินดีค่ะ พี่ต้อม น้อง
จ้า
น้องกิฟ
พี่บัว
น้องบัว
เออน้องบัว
พี่
เล็กสุดคนนี้จ้ะโรสจ้ะ
อ่าฮะ แล้วก็พี่มนต์อ่าฮะ ชื่ออะไรนะ
โรส
ฝนจ้ะ
โอนตัว
ลืมอีกแล้ว
เดี๋ยวต้องทบทวนอะไรนะ
ถ้าพี่จะไปก็
ให้ถามชวนแฟนหนู
สวัสดีจ้าทุกคน Say hi จาก Kaulsdorf
ถามแฟนหนูได้
Say hello สวัสดีหน่อยจ้าทุก
แต่หนูไม่ชวนแต่ถามแฟน
ฮัลโหล
คน
หนูดิ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เท่าไหร่อ่ะ ประมาณ
กี่กิโลคุณกี่กิโล
วันนี้เรามาปิกนิกกัน
ถ้าตรงจากตรงนี้ไปไปประมาณยี่สิบห้านาที
บนเนินเขานิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวไปลงมือทำเมนูแซ่บด้วยกันนะคะ
สามสิบนาทีตรงไปจ้ะ
นี่ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศ เนินเขานะคะ ทุกคน โอเค ชมนิดนึง
เที่ยว
นู
พี่ต้อมอ่ยู่นี่
นหมู่บ้าน Kaulsdorf นะคะ เราก็อยู่บนเนินนี้นะคะ ทุกคน
อันนี้มาปี
เดี๋ยวมันก็พอดีแหละ
เออเนี่ย
เข้มเดี๋ยวก็หมด
อันนี้เป็นไอ้
โอ้สามสาวหนุนมีแต่งามๆ <laughs> โอ้ยไม่มีใครเกินใครเลยเด้อเด้อนั่นแหละ
รุ่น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 สุดท้าย
ที่เราไปใช่ไหม
เออ มันก็ไม่ใช่บนเขานะ เข้าใจผิดเปล่าเนี่ย น้อยน้อยสตาร์ท อ่า เลยพึ่งเน็ตไปหน่อย รู้จักพึ่งเน็ตไหม
เพอร์สเน็ก
เออ
อ๋อเพอร์สเน็
ฮอสเนก
เลยพึ่งเน็ตไปยี่สิบนาที
กโอเคเออ จ้าจ้าจ้าเอ่อแต่ว่าน้อยเฮาส์น่ะมัน
ไม่ใช่นอยเฮานอยสตาร์ทน้อย
น้อยสัตว์
น้อยสัต
สตาร์ท น้อยสตาร์ท
หนู
ก็คิดถึงบอกว่าเข้าใจผิดเปล่าว่าอยู่บน
เข้าใจเข้าใจเออ
ยี่สิบห้ากิโลประมาณ
หนูคิดถึงนอยเฮาไม่ใช่นอยเฮานอยส
จากพึ่งเน็ตไป
อืมประมาณสามสิบโลไหมก็
ตัด คนละที่
ก็หมู่บ้าน ก็เมืองไม่ใหญ่อ่ะเมืองเล็กๆเหมือนกัน
นอยสตัด
นี่พี่
ข้าวคั่วข้าว
ไม่ใช่นอย
อืม
คั่ว
เฮา
อันนี้เอานี่
ใส่ลงไป
ไว้แล้วพักเสียน
เปิดเลยจ้ะเปิดเลย
อย่าลืมแล้วก็
หนูกลัว
เอ่อเอานี่รถนั่นเออเดี๋ยวนี่พี่
กลัวมันต้ม
พูดมีลงเสียดายมีลง
อันนี้จ้ะแคบหมูมากินน้ำกันด้วยจ้ะ
อืม แล้วพี่
อันนี้ที่พี่สั่งจ้ะอยู่นี่จ้ะต่างหาก
ก็ไม่ได้บอกว่ามากินข้าวปลาเนาะก็บอกว่า
ห้าอันนะจ๊ะ
อันมาเก็บผักก็ไม่ได้ฮู้
ใช่ไหมห้าอันสี่
ได้แตะเบียร์มาคิดเพื่อไว้นะว่าอันมาทีหาคนเอาเบียร์มาทีหาขวดว่าแต่อ่ะ
ห้า อันนี้ของแถม อันนี้มากินด้วยกันจ้ะอันนี้มากินด้วย
เพื่อ เอา
ไม่เป็นไรหรอกก็กินด้วยกันนั่นแหละ
กันจ้ะรู้ใจอ่ะ
แต่พื้นฐานหนูคิดว่าไม่มากันสองสามคนเด้แต่ว่าหนูก็เพื่อไว้ว่าเบียร์ที่หาขวดเพราะว่า
อันนี้มากินด้วยกันนะคุณพี่เนี่ย อันนี้ของแถม
เอาไอ้ดังเสียเนาะ
ตังใส่คุณของแถม
พี่น้อง
ว้าว
เดี๋ยวจิมทำนี่ก่อนอ่ะบีบมะนาวทุกคน บีบมะนาวจ้ะ
คุณพี่อะ ของแถม
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องทอน แล้วเราเรามนได้ไปเรียนไหม
เคทุกก็ของดี
ได้ไปเรียนป่ะ
ตั้งแต่เชิญ
ได้ไปเรียนหรือยัง ทำไมไอ้กิ๊บมันหนาววะ
เรียนเรียนอยู่
แค่นั้นเนี่ย
เหรอ
กิ๊บมันที่หนาว
นี่เด้อ พี่เอ้ยกระดาษ กระดาษเด้อกระดาษเด้อ นอกมาก
เชิญนะ พริกเห็นนะ
พริกเห็ด
ปิ้งเทน
เห็นแล้ว
ปิ้งเทน
คือฮัทเอ่อ Deutschland perfect
โซ
มันมีอย่าง
วันนี้เพิ่นเฮ็ดอันนั้นเพิ่นเฮ็ดอิหยังก็อบเพิ่นอบเป็ดตัวพ่อใหญ่
แซ่บแซ่บเด้อ
ออกออก
ผักเสี้ยน
อันนี้มันมันปอเปี๊ยะสำหรับห้องน้ำ
เอ่อผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะ พี่พี่ตั้มชิมฝีมือพี่ฝน ผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะ
แซ่บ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 
แซ่บบ่
อืม
โอเคพี่
เดี๋ยวลองก่อน
พี่บัวจะตั้มเออ
นี่เอานี่ตักขนมจีน
โอ้ยผักเสี้ยนฝรั่ง จิ้มแจ่วพี่บัว
นี่จิ้มเจียวทางจิ้มมานี่แหละ
จิ้มจิ้ม เป็นไง
น้ำตกหมูยั่วๆแม่เอ
แซ่บบ่พี่บัวตอบมา
โอ้เค
ย
ดีดีจ้ะผักเสี้ยนฝีมือพี่ฝนจ้ะสุดยอด
แซ่บๆด้วยกันเด้อทุกคน
อืม
มีเก็บมาแล้วเชิญตัวหนึ่งแล้ว
ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ
อืม
ท่านหนึ่งแล้ว
นี่จ้ะ
อืม
ทำไมกับข้าวมันเยอะจังเลยวะ กับข้าวมันเยอะจังเลยวะ
สงสัยมันจะหอมอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่
บินมาตัวปลาหรือเปล่า
อร่อยไหมยำขนมจีน
ไม่กินปลาร้าไหม น้องนงปลา
พี่มนต์แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
นะ
ทุกคนมาจ้า อืม อืม
โอ้ข้าวเหนียวนั่นแหละเดี๋ยว
แซ่บๆด้วยกัน
ยื่นมือออเดอร์เพราะว่ามันอยู่ไกลแต่หนูอัดแน่นนะไม่น้อยนะนะ
เรา เรายืนเราเดินรอบโต๊ะ
ชิมชิมอัดแน่นเลยนะ
จ้าขอบคุณจ้า
นี่ด้วย
นี่ถูกไหม
หนูสอบเป็นลูกชิ้นอีกแหละ
อืม
เอาเอาเลยเอาเลย
ยังไม่หิวเลยอ่ะเพิ่งกินมาเพิ่งอิ่มมา
ทางไหนก็ได้เนาะ
อืมทางไหนกัน
จับทั้งนั้นแหละทาง
อืมขอบคุณค่ะ
อันซื้อซื้อภาษาดอยว่าอย่างนั้น
อืม
ผักเซียนผักเซียน
ผักเสี้ยนโอ้ย
อะไรนะ
เศร้า
ไม่
ไม่ใช่
เศร้า
ภาษาดอย
ชื่อ ชื่อชื่อพืชของอันชื่อพืชของประเทศเยอรมันว่าอย่างเนี่ย
Knoblauchsäure Knoblauchsäure ชื่อมันอ่ะมันจะอ่านออกเสียงยาก
นะ
มันไม่ใช่ขนมเรา
ๆชื่อมันอ่ะมันเป็น Knoblauchsäure
ใช่ไหม อย่าใช่ใช่ใช่
ต้นมันน่ะเหรอ
ชื่อมันเป็นแบบนั้นจากชื่อชื่อทางเยอรมัน
อ๋อ มันเป็นขนมเราเลยเหรอ
จ้ะ
มันชื่อชื่อมันมีมัน
อืมแซ่บ
เอาพี่บัวบอก มันแน่นเด้อเนี่ยหนูทำแน่นเด้อเนี่ย
อืม
อืม
บีบ อืมแน่น
จะเพิ่งจกมากมันจะอิ่มมันดื่มไม่ได้นะ
แน่นเกินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะอิ่มก่อน
หนูอัดแน่นเกินไปหนูอัดแน่นเกินไป
ดูก่อนนะ
หนูอัดแน่นเกินไป
หมดกันยังนั่นน่ะ
ขนมจีน
โอ้ย
นี่คนอยากกินขนมจีนชิมอยากเดี๋ยว
ไหนแก้วแก้วเจ้าอยู่ไหนเนี่ยไอ้ไอ้กิ๊ฟ ทีละสเต็ป
นี่หนูวางข้างนี้หนูกลัวมันปิ้ว
แซ่บเนาะโอ้ยหลายคนแซ่บเนาะ
มีไหมนะ
นี่เนี่ย
เออเนาะ
โอเค
หนูกลัวมันล้มอ่ะ
ไม่ค่อยชอบเรียกเรียกพี่
หนูกลัวมันล้มอ่ะหนูก็เลย
อืม
อะไรหนูกลัวแก้วมันล้ม
อืม
หนูก็เลยไปตั้งอยู่ข้างล่างของหนูนั่นน่ะ
น่ะ
เออ
อืม
นี่ไงตั้งอันนี้ก็ได้
โอ้ย
อืมเดี๋ยวก็ยื่นไปยื่นมา
มันมันนี่พี่มีความสุขที่สุด
วนวนวน
โอเคไหม
โอ้ยวนมาหาข้าวเหนียว
ผัวก็บอกว่ามึงอย่าไปดื่มอีกแล้วอ่ะ
มาวางไว้ใกล้ๆของพี่น่ะ วางไว้ของพี่
มันก็ประมาณนั้นน่ะ
หนูอัดแน่นเกินไปพี่มันจบยาก
อืม ครับความสุข ครับครับความสุขอ่ะ
ข้าวเหนียวอีกสักปั้นหนึ่ง
นี่ อันนี้พี่ต้อมพี่ฝนฝากมาด้วยจ้ะเนี่ยพี่ฝนมาจากเมืองไทยด้วยเนี่ย
เขาไม่ให้อิสระแบบกินแบบเปิดเผยเนี่ย
อะไรอ่ะ
ส่งมาจากเมืองไทยจ้ะ
กระติบข้าวเหนียว
เอากระติบ
อ่า
น่ารักมาก
อืม
นานๆทีเจอกันก็พวกพี่เขาจะเป็นไง
เนี่ยถ้าได้ไปเอาบ้านบ้านพี่สาวพี่
บรรยากาศดี
อืม
อยากขาย
อืม
เขาขายเครื่องจักสานทุกอย่าง
เขาจะไม่แปลเรื่องเรื่องดื่มอะไร
อืมเนาะอืมเอามาขาย
เขาก็ให้กินดื่มเบียร์ได้ดื่มเบียร์ได้นะเมาก็
อืม
มีหมดเลยบ้านแกเต็มเลย
เบียร์ได้แต่ว่าห้ามเมาก็เรื่องอื่น
มาอยู่กี่ปีแล้ว
อะไรนะกระด้งกระจอ
มาอยู่กี่ปีก็
ว่าหนูจะชิมผักเสี้ยน
อยู่ที่นี่ประมาณสองเออจะสองปีแล้วจ้ะ
จับจับ
แต่ว่าอยู่เยอรมันเนี่ยยี่สิบยี่สิบเอ็ดปีแล้ว
เอาผักเสี้ยนใส่นี่เด้อ
ใส่เลยหยิบเลย
เมืองไหนความจะได้ไป
ใส่เงี้ยเดินกินวนเอา
เบอร์ลินสิบปีจ้ะ
ไม่ต้อง
อืม
หนูขี้เกียจ
เอาเลย
นี่หนู อืม
แล้วก็ย้ายไปอยู่เมืองไทยสักแปดปี
ดู
อันนี้หนูก็ตักใส่นี่เด้อ
แต่ว่าก็มัดคือแบบ
ทำแบบพี่นี่ง่าย
อืมนี่
ไปกลับไปกลับตลอด
อันนี้นี่แจ่วเด้อ
ตอนนี้จะอยู่นี่ครอบครัวจะอยู่นี่
แจ่ว
เออคืออยู่กับบักธิดา
ก็ทำดอก
ฝรั่ง จ้าเขาจบเลยจ้ะ
เจียวไข่เนี่ย
เขาด้วย
แจ่วหนูจ้ะไม่ได้ใส่ปลาร้าจ้ะ
เขา เขาดอก
ใส่แค่น้ำปลาจ้ะ นี่ก็ข้าวเหนียวพี่เก็บ
มะเขือมอยู่ข้างล่างจะไม่ได้กินแล้วเนาะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวหนูเอาไป
อันนั้นอย่าเพิ่งเอาออกมา
โอเคเอา
มันแห้ง
โอเค
เอาเอา
จิ้มแจ่วก่อนจิ้มแจ่ว
อุ้ยคนเดินเยอะจริงๆมาอีกกลุ่มนึงแล้วนะเห็นไหม
น้ำพริกก่อน อืม
คนเดินเยอะจังเลยวันนี้ ดีนะมาจองโต๊ะไปก่อนไม่งั้นไม่ได้ด้วยเนี่ย
อืม
เนาะ
แน่นอน
อร่อยอืม
เขาเดินเขาไม่นั่งหรอก
พี่มอนข้าวเหนียวไหม
เพิ่งกินข้าวอิ่มมาก
แกไม่รู้เนาะไม่งั้นก็ได้หิ้วท้องมากินนี่เนาะ
เอาเอาถ้ารู้นี่ก็จะห่ออาหารมาเด้อ
เราเที่ยงอ่ะเราเราเที่ยงเนาะ
ถ้ารู้ว่ามีมีแบบนี้ก็จะห่ออาหารมาเหมือนกันนั่นแหละแต่
จ้ะ
ไม่
อืม
ไม่รู้
ต้องห่อนี่กับข้าวเยอะแยะ
ก็ไม่ไม่
รอบหลังรอบหลัง
เราอะคิดว่าเราจะไปหาขับรถเที่ยวกับแฟน
อ๋อ
ทีนี้ก็แฟนก็บอกว่าเออเธอโทรไปหาแดงเก็บผ้าแดงไปด้วย โทรไปหาแดงแดงบอกว่าเดี๋ยวจะไปเก็บผักพี่ไปด้วยกันเนี่ย
ไปเก็บ
ไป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 ด้วยเหรอ นี่แหละนี่แหละ
เก็บผักที่ไหน
คือคือได้มา เหตุของที่ได้มาวันเนี้ย
เนี่ยป่านี่เอ่อเฮ็ดอะไรนะเฮ็ดเอ่อ
เห็ดพึ่งทอง
พึ่งเพาะ
ลูกอย่างแรง
แล้วก็แล้วก็แล้วก็อะไรนะเฮ็ด
เห็ดพึ่งทองมาดอนเนอร์ มาดอนเนอร์
แล้วก็
มาดอนเนอร์เห็ดพึ่งหวาน
เฮ็ด ไอ
เห็ดเลย
อืมลมแรงมาก
เห็ดขาส้มเห็ดขาส้ม
เออขาส้มขาดำอ่ะ ขาดำก็เยอะ
สาย
ไม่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 ใจพิษไอเฮ็ดอะไรนะเซฟาลิงอะไรคล้ายๆประมาณนั้นนะพี่
อืม
อุ้ยรุนแรงเลยนะเนี่ย
จะมาทำไมพอแล้ว
หนาวไหมจ๊ะสาวสุรินทร์
อืมหนาว
พักเสียนดองเป็นไง
เป็นเป็นมากค่ะพี่ฟินค่ะ
อืม
ฟินเวอร์จ้ะฟินจ้ะ
ฟินเวอร์ดูบรรยากาศทุกคนอู้หู บรรยากาศ
เนี่ยโยโยฮันเนตเขา เขาก็มาไม่มีเพื่อนอีกแหละ
ไม่ได้มา
ไม่ได้มา
ก็เอาดู
อืม
ฟินเลยจ้ะ ก็บอกแล้วว่าอย่าทำกับข้าวมาพี่บัวพี่แดงนะ
ทุกคนบรรยากาศดีมากเลยโอ้เมนูแซ่บเมนูแซ่บต้มแซ่บ
อย่าเชิญนะเฟนสเตน
ฝีมือใครจ้านี่ฝีมือเจ๊แดงเหรอโอ
อย่าเชิญ จ้า มันเย็นแล้วพี่
้
พอมาดาม
นี่ขนม ทุกอย่าง
มันเคยเย็น
ทุกอย่างเย็นหมดจ้ะ <laughs> ไม่เป็นไร
ถ้ารู้อย่างนี้ก็มากินด้วยกันนั่นแหละ
เย็นก็แซ่บ
เจ๊เป็นทักไปอ่ะ
อยู่ไหนแล้ว
เม็ดใหญ่จังเลยเนาะ
อร่อยใช่ไหม แซ่บหลาย
ขนมเม็ดขนุน
เหนียวเหนียว
เอาข้าวเหนียวจิ้มเลยจ้ะพี่
เม็ดขนุนเยอรมัน
อันนี้ พี่พี่รู้ไหมผักอะไร
เบิงซิมเบิงแซ่บบ่
อะไร
แซ่บบ่
โอเคไหมมันเป็นยังไง
<laughs> แซ
อันนั้นคือผัก่เสี้ยนฝรั่งจ้ะพี่ชิมชิม
บ เราจะชิมอันนี้เราจะชิมอันนี้เม็ดหนึ่ง
ถ้าวันนี้พี่จะเดินไปดูผักพวกผักชีล้อมเนี่ยมันต้อง
ก็มองมอง
จริง
ไปทาง
มอง
ชิม
ฝั่งนี้
ข้างล่างเนี่ย
ขนุนจ้ะ เม็ดขนุน
ไม่เห็น
เม็ดขนุนทุกคน
เยอะเข้ามาตอนแรก
หาง่าย
เม็ดขนุน
อร่อยไหมพี่อร่อย
อร่อยไหมพี่
อืม น้องโต้ลมโต้โต้ฝน ฝนมา ทุกคน ทุกคนปิกนิกท่ามกลางสายฝนจ้ะ
ไอ้เนี่ยทำแก๊สอ่ะ
พี่น้องดูเด้อพี่น้อง
ใครใครอยู่ในเฟซบุ๊กบ้างเนี่ย
บ้าบ้าบ้า
โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวส่องหากันหน่อยเด้อ
เข้าไปในนี่ น้องกลัวทำไมไม่หนาวเหรอ
โอ้ยบรรยากาศ
อยู่ไกล ไกล
มีของดีนะไม่บอกเพื่อน
บรรยากาศดีกลางกลางร่ม
โอ้ดีดีดีมากมาก
ของดีเก็บไว้
เก็บไม่ได้
อ้
ไม่ได้
ชิมค่ะ
าวเจ๊แดงจ้ะชิมจ้ะจะได้ยืนยันความอร่อยนะจ๊ะ
พี่แดงชิมมาเลยจะบอก
ชิมคำ
อ่า
แซ่บหน่อย
ใหญ่ๆคำใหญ่
Aber in Berlin hat schon äh, fast alle Leute schon.
แกชอบกิน นะน่ะชอบ เส้นนะน่ะชอบ เส้นชอบเส้นมาก
Alle Leute schon.
พี่แดงอ่ะ เอ
Und äh, Niedersachsen hat schon geöffnet,
อนั่นละถูก ต้องอื ม อืมแกกินแซ่บ
äh, alles äh, Restaurant, alles äh, öffnen.
เป็นไง
Äh, vom
ๆแซ่บโอเค
เต็มโคราชมันไม่
อ่ะ
แต่ไม่รู้
มันไม่อินเตอร์
นครราชสีมา
เอ อ
เลยอ่ะ
เต็มเต็มหน่อย มันไม่เต็ม มันไม่เต็มยศ
ไม่
ทางนู้นได้ทียังเนาะเสียงเสียงเจ้าเจ้า
เอาแดดมาแล้วค่ะ
มาพิมพ์ชื่อพิมพ์ชื่อเฟซบุ๊ก
เอาทางนู้นสองสาวสองสาว
โอ้ย
อันนั้นสาวขอนแก่น
เป็นได้สอง
สาวขอนแก่น
ขอนแก่นแนะนำตัวดิ
ฮัลโหลหน่อย อันนี้สาวสุรินทร์เด้อ
เอาดิ
อันนี้ปทุมธานี
ปทุมธานี
สาวโคราช
เพศอะไรวะ
สาวยโสธร
เรามีหลายเพศเหลือเกิน
มา
ทางนี้
ฮะ
สาวสุรินทร์มาสุรินทร์มากินสุรา
ขมอมขแม่นะคะ
ใช้ที่คุยได้ปกตินะ
ขมอมขแม่นะคะ เนียงส